แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าทำงานอาชีพนี้ก็คือว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่วันนี้เราทำงานแล้วเรายังได้ออกไปเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนในทุกๆวันหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ พร้อมครับ
<laughs> พร้อมค่ะ
เราต้องกันเองกันเองนะ
กันเองกันเองมาคุยได้เต็มที่ทุกเรื่อง
กันเองกันเองนะฮะมา คือต้องเล่าว่า ที่มาจริงๆอะครับซันว่าหลายๆคนอะรู้จักแบบพี่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเลยซันเลยรู้สึกว่าเอ้ยพี่ลอง
อืม อืมอืม
introduce แนะนำตัวเองสั้นๆอีกสักเล็กน้อยครับถ้าแบบจะให้ทุกคนรู้จักนิดนึง
ค่ะ ก็ ชื่อน้ำนะคะน้ำธนทรกาญจนิสากรนะคะชื่อนี้เนาะแต่ว่าเพื่อนจะเรียกยาย่านี่เขาสวยเป็นยาย่า
ครับ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ครับผม
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองไม่ใช่นะก็ชื่อน้ำนะคะธนทรกาญจนิสากร
ครับผม ครับ
ก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาการเงิน
อืม
เป็นพิธีกรรายการการเงินเป็นนักจดสรุปนักวาดรูปแล้วก็เป็นเจ้าของเพจก็ทำเพจด้วยเพจน้ำไฟแนนซ์
ครับ อืม
ก็ตามกันได้นะคะ
เราก็ขึ้นเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับก็
อืม เออ
แล้วรู้สึกว่าจริงๆอะครับเหมือน เริ่มต้นอะครับพี่น้ำคือ หลายหลายๆคนอาจจะแบบลองทำโซเชียลอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพจหรือไม่เป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยครับพี่รู้สึกว่าตอนนั้นพี่ริเริ่มตรงนี้ขึ้นมายังไงบ้าง
ก็พี่น้ำทำงานเรื่องการวางแผนการเงินใช่ไหมคะแล้วก็โดยการทำงานของเราเนี่ยก็คือไปเจอกับคน
ครับ อืม
ซึ่งก็คือในอดีตเนี่ยก็คือไปทำแบบสอบถาม
อืม
คือไปเจอใครกับคนไม่รู้จักก็ขออนุญาตทำแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินเก็บเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราไปคุยกับคนบางคนเขาก็ตอบรับเราดีบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้อยากคุยกับเรา
อืม
แล้วก็มานั่งถามคำถามว่าเอ๊ะวันนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งคำตอบก็คือมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ทำไมคนบางคนถึงไม่อยากคุยกับเราล่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราตั้งคำถาม
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าใครบางคนน่ะไม่เข้าใจว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่า แล้วเราก็เลยถามกลับว่าแล้วจะทำยังไงให้คนรู้ล่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราต้องทำให้เรื่องเงินน่ะมันกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่าย แล้วก็ทำให้เขาเห็นความสำคัญของการวางแผนการเงิน
อืม ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการทำเพจการเงิน ก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อเพจน้ำไฟแนนซ์
อืม ครับ
ประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวเราต้องแปะอีกรอบไหมครับโอเค <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับแล้วจริงๆถ้ามอง
<laughs> ประมาณนี้
step ถัดมาอีกนิดนึงอะครับพี่น้ำรู้สึกว่า ในมุมมองของคำว่าหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จักคำว่า financial advisor เนอะหรือ FA เนอะพี่มีมุมมองกับเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆคำว่า financial advisor นะคะก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่ดี มากๆแล้วก็เป็นอาชีพที่ทรงคุณค่ามากๆ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนมันทำให้
อืม
คนมีเงินเก็บมากขึ้นทำให้คนสามารถวางแผนเกษียณได้ทำให้คนมีสวัสดิการ
ครับ
ด้วยงานตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามี Impact กับสังคม
อืม ครับ
กับใครบางคนเนาะแล้วก็
ก็อืม
มันก็เป็นงานที่ได้ช่วยเหลือคน
อืมคือพอรู้สึกว่าจริงๆเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะ
อืม ใช่คือทุกคนต้องวางแผนการเงินจะรวยจะจนก็ต้องวางแผนซึ่งเราคือคนคนนั้นนะ
อา ครับ โอเคแล้วถ้า ในมุมมองของการทำงานของพี่อะครับ
อืม
ถ้าแบบสมมุติว่า แชร์แบ่งปันเผื่อแบบเป็นประโยชน์กันกับพี่ๆท่านอื่นที่กำลังดูอยู่ประมาณ1 ล้านคนอะไรเงี้ยครับ
อ่า 1 ล้านคนนี่
<laughs> ครับผม
<laughs> เออ
อะ มันต้องมาพี่ลักษณะการทำงานที่บอกว่าตอนแรกเป็นแบบสอบถามใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นล่ะครับแบบก็ยังหรือตอนนี้ก็ยังมีแบบสอบถามอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ก็จริงๆการทำแบบสอบถามเป็นเรื่องที่สนุกมากนะคะเพราะมันคือการที่เราได้คุยกับคนที่เรามันไม่รู้จักมันเป็นเรื่องทักษะของการได้เจอกับคนที่มีความแตกต่างกันไปจริงๆการทำแบบสอบถามเป็นอะไรที่สนุกมากในความคิดของพี่เนาะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็การทำงานปัจจุบันนี้เป็นยังไงปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้ทำแบบสอบถามแล้วนะคะแต่ก็คือพอเรามีเพจก็จะมีคนเนี่ยที่เข้าหาเรา
อืม ครับ อืมอืม
ก็ลงทะเบียนอยากจะวางแผนการเงินกับเราเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าตรงนั้น
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้ว
อืม
ก็วางแผนกับเราต่อเนื่องหรือก็จะแบบแนะนำคนอื่นๆให้มาวางแผนการเงินกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ ก็ เหมือนพอแรกๆเราพอคนเริ่มรู้จักอะเนาะมันก็อาจจะเป็น feel แบบเริ่มมีการแนะนำแล้วเฮ้ยแกมาวางแผนกับพี่น้ำสิอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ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 ใช่
โอ้ ตอนนี้ก็ยังแบบก็แบบนี้ได้เรื่อยๆเลยถูกไหมครับ
ก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆหรือบางทีลูกค้าบางคนทำแผนนี้ไปแล้วอยากจะทำแผนอย่างอื่นเพิ่มเติมอยากจะเปิดพอร์ตเพิ่มอยากจะซื้อประกันเพิ่มอยากจะลดหย่อนภาษีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะวางแผนโดยตอบโจทย์กับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อ ครับ อืม อืมโอเคครับโอ้โฮแต่ว่าเหมือนคุ้นๆว่าพี่น้ำดูค่อนข้างแบบหลายอย่างเลยใช่ไหมครับอะ
อืม ทำหลายอย่างใช่ไหมอา
เราต้องตามสคริปต์เมื่อคืนกันนิดหนึ่งครับ
อา <laughs> เออเออเออ
<laughs> หยอกๆเหมือนพี่น้ำลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับแบบเป็นไอเดียว่าเฮ้ยที่พี่น้ำทำแบบพี่ดูแลเกี่ยวกับด้านไหนบ้าง
อืม ก็เหมือนถ้าณปัจจุบันใช่ไหมคะเราก็มีใบอนุญาตเนาะก็คือมี2อย่าง
ครับ ครับ
นะคะก็คือเป็นใบอนุญาตในการ แนะนำวางแผนในส่วนของประกันชีวิตหรือเป็นพวกประกันสุขภาพ
อา ครับ ครับ
อันนี้เราก็จะดูแลในเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยง
อา
เนาะอาจจะเป็นทั้งในส่วนของประกันตลอดชีพสะสมทรัพย์
ครับ
หรือ Unit Link หรือบำนาญอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของประกัน
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีใบอนุญาตอะค่ะก็จะเป็นใบอนุญาตในส่วนของการแนะนำการลงทุน
อืม
ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปลงทุนในกองทุนรวมหรือจัดพอร์ตให้กับลูกค้าได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นใบอนุญาตหรือสิ่งที่เราทำอยู่แต่เวลาที่เราทำงานจริงๆอ่ะเรามีใบอนุญาตพวกนี้มันไม่ได้หมายความว่าเรากำลังขายสินค้านะ
อืม อืม
แต่เรากำลังขายการวางแผนทางการเงินขายความสงบสุขทางใจโดยที่เอาสินค้าการเงินเหล่านี้ไปตอบโจทย์กับเขา
ครับ อืม
เออก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
อืมเพราะว่าเหมือนที่พี่น้ำเคยเล่าว่าแบบจริงๆพอเราดูทั้งระบบให้เขา
อืม
พอดูรายรับรายจ่ายดูตามเรื่อง
ค่ะ อืม
การใช้จ่ายในแบบที่เหมาะสมตรงนี้ควรไปยังไงดีอะไรเงี้ยครับก็ใช้สิ่งเหล่านี้ประมาณ2-3อย่างที่เข้ามา
ใช่ ซึ่งโดยปกติถามว่าบางทีคนที่เข้ามาปรึกษากับเราบางทีเขาอาจจะไม่ได้ซื้อของกับเราก็ได้
ครับ
หรือจะไม่ได้ซื้อสินค้าการเงินกับเราก็ได้แต่อย่างน้อยเขาได้วางแผนกับเราแล้วยกตัวอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราวางแผนการเงินของเขาด้วยสามเหลี่ยมทางการเงินนะ
อา ครับ
สภาพคล่องคือคุณต้องมีนะซึ่งถามว่าเงินในสภาพคล่องเขาก็คงไม่ได้เก็บกับเราแต่เขาก็คือไปเก็บที่ฝากธนาคารเราก็ต้องมานั่งดูว่าแล้วเขาควรจะเก็บเท่าไหร่ล่ะ
อืม
หรือถ้าวันนี้เขาต้องการถัดมาคือโอนย้ายความเสี่ยงแล้วเขาควรจะซื้อประกันแบบไหนล่ะ
อืม อืม
ต้องการจะเก็บเงินเพื่อลูกหรือเพื่อการเกษียณ
ครับ
เก็บเท่าไหร่ล่ะ หรือถ้าวันนี้ต้องการที่จะลงทุนเก็งกำไรหรืออยากจะส่งต่อมรดกให้ใครบางคนอยากลงทุนเท่าไหร่ล่ะคาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ล่ะอยากส่งต่อมรดกให้กับคนข้างหลังเท่าไหร่ล่ะ
อืม อืม
เราก็จะวางแผนตามเป้าหมายทางการเงินที่เขามีไว้
ครับ แล้ว พอเวลาทำงานเยอะๆอะครับพี่น้ำซันว่ามันต้องมีแบบ
ค่ะ
feel เหมือนกับ เรียกว่าเป็นบทเรียนหรือว่าแบบเรื่องราวที่แบบพี่รู้สึกว่าน่าจะสะท้อนกับ
อืม
ทุกคนที่ได้ฟังในงานนี้เนาะว่าแบบเออมีอะไรที่แบบยากเหมือนกันนะกว่าแบบจะผ่านจุดนั้น
ค่ะ อืม
มาเป็นตอนนี้ครับใช่
คือบางครั้งเวลาที่เราทำงานอะมันเป็นเรื่องปกติเนาะในทุกการทำงานแหละที่เราจะคาดหวังผลลัพธ์
ครับ อืม
ว่าสิ่งที่เราทำไปมันน่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่จับต้องได้หรือเห็นผลให้เร็วที่สุด
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคือความเป็นมนุษย์เราอยากจะสำเร็จให้เร็ว
อืม
เราก็จะคาดหวังว่าเราก็ต้องสำเร็จในด้วยงานของเราด้วยอาชีพของเราให้เร็วที่สุดแต่ว่าในความเป็นจริงบางอย่างในการที่เราทำงานเราอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราทำงานกับคนการตัดสินใจของคนอีกคนหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกเสียใจนะว่าเอ๊ะทำไมสิ่งที่เราพูดมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ทำไมคนไม่ตัดสินใจที่จะเก็บเงินมันอย่างที่เราแนะนำแล้วเราก็มีความรู้สึกท้อถอยว่าเอ๊ะทำไมงานนี้มันไม่ตอบโจทย์หรอเอ๊ะทำไมงานนี้มันไม่ใช่สำหรับเราหรออะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเหมือนอย่างที่พูดเนาะงานเราเป็นงานที่ดีนะดีไหมถ้าคำตอบของเราคืองานที่ดีสิ่งที่เราทำอยู่เป็นงานที่ดีแปลว่าสิ่งที่เขากำลังปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธเรา
ครับ อืม อืม
แต่เขาแค่อาจจะปฏิเสธแผนบางอย่างหรือปฏิเสธคนในครอบครัวของเขาหรือปฏิเสธในช่วงระยะเวลาตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปฏิเสธเราตลอดไป
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องให้เวลากับเขาแล้วก็กลับเข้าไปหาเขาใหม่เพื่อที่เขาอาจจะเปิดใจที่จะคุยกับเราใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันมี
เหมือนอืม เหมือน เขาอาจจะยังไม่ไว้ใจเราด้วยอะไรอย่างงี้เนาะพี่เนาะ
ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งก็คือคุณเป็นใครก็ไม่รู้คุณไม่รู้จักคุณมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าอาจจะต้องใช้เวลาเพื่อที่ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น
แรกๆ อืม อืม อืมครับ
หรือมันอาจจะไม่พร้อมจริงๆตอนนี้เขายังมีต้องโฟกัสเรื่องอื่นแต่ในวันที่เขาต้องการเราอะเรายังอยู่กับเขาหรือเปล่า
ครับ อืม
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นภาพของอนาคตพี่น้ำ
อืม
สมมุติว่าพี่แบบ ไปถึงจุดหนึ่งแบบมีความสำเร็จมีเคสหลายแบบหลายๆคนให้ความไว้วางใจเนาะพี่น้ำมองตัวเองในอนาคตนะครับเป็น
อืม
ระดับไหนยังไงบ้างครับ
โอเค ก็เหมือนอย่างที่วันนี้พี่น้ำมีโอกาสมาทำงานในฐานะของที่ปรึกษาการเงิน
ครับ
ให้คำแนะนำให้กับลูกค้าเนี่ย วันนี้มีคนมาลงทะเบียนกับเราเนี่ยในเพจน้ำไฟแนนซ์นะคะ
ครับ
มีก็คือจะเป็นหลักพันคนแล้วนะคะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ตัวเราเองมีคนเดียวแต่มันมีอีกหลายคนเลยนะที่เขาอยากคุยกับเราหรืออาจจะไม่ได้อยากคุยกับเราหรอก
ครับ อืม
แต่อาจจะมีหลายคนเลยนะที่อยากจะวางแผนการเงินกับเรา
ครับ
เราเลยรู้สึกว่าด้วยอาชีพนี้มันทรงคุณค่ามากแล้วก็มันมีคุณค่ากับใครบางคนแต่เราเหมือนมีเพียงแค่หยิบมือเดียว
อืม อืม
เหมือนกับเรามีมือแค่รองน้ำฝน แต่ฝนมันตกเยอะมาก
ครับ
ฉะนั้นถามว่าในอนาคตในสิ่งที่ตั้งใจ เราอยากจะมีหลายๆมือที่ถ่ายทอด DNA ได้เหมือนเรา รักลูกค้าได้เหมือนเรา
อืม
เข้าใจวางแผนการเงินได้เหมือนเรา แล้วก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ service กับใครบางคนที่ต้องการวางแผนการเงิน
ครับ
ก็มองตัวเองว่าในอนาคต ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเป็นแบบอย่างมั่นคงแล้วหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราก็อยากจะมีเราหลายๆคนที่จะไปช่วยเหลือคนเหล่านั้น
อืม เพื่อให้ตอบโจทย์อีกหลายหมื่นคนที่จะตามมาใช่ไหมฮะอา
ใช่ใช่เพราะขนา ดสมมติวันนี้เราคนเดียวมีคนมาลงทะเบียนกับเรา1,000คน
ครับ
ถ้าวันนี้เรามี10คนก็หมายความว่าก็จะมีคนมาลงทะเบียนกับเราทั้งหมด 10,000คน
อืม
มันก็จะเป็น impact แบบเนี้ยที่แบบไปเรื่อย
อืมอุ๊ย อยากจะเป็นร่างโคลนนิ่งแล้วนะฮะ
ๆดีไหม <laughs> ใช่ไหมเป็นร่างโคลนนิ่งเอามือหลายๆมือมารองน้ำฝนไปด้วยกัน
อ๋ออุ๊ยอันนี้คำนี้แบบต้องหยิบมาใช้นะเนี่ย <chuckles> คือแล้วพออย่างเงี้ยครับพี่น้ำสมมุติว่าถ้ามันถึงจุดที่
อ่า
เรียกว่าพี่อยากจะฝากอะไรตอนท้ายนิดนึงแล้วกันครับ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นแบบสัมภาษณ์สั้นๆเนาะ โอ้แต่ซันว่ามันได้อะไรแบบคำดีๆหลายหลายหลายคำครับ รู้สึกว่าอยากจะฝากอะไรครับพี่น้ำซันขอเป็น2กลุ่มคนแล้วกันเนาะอาจจะมีกลุ่มคนที่ เขาไม่ได้เป็นเกี่ยวกับทางด้านงานนี้
ค่ะ
พี่อยากบอกอะไรเขาแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในงานนี้ในสายงานเดียวกันครับ
โอเคก็อย่างแรกเนาะถ้าสมมติว่าเรามีอะไรอยากจะบอกก็คือเราอยากจะบอกกับ คนในทั่วไปเลยนะไม่ว่าจะทำงานในอาชีพนี้หรือไม่ได้ทำงานอาชีพนี้ก็คือว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ อืม
ทุกชีวิต ทุกช่วงจังหวะเราต้องใช้เงินทั้งหมดเลยแต่คำถามคือเราจะใช้เงินมันยังไง
ครับ อืม
เขาบอกว่าคนทุกคนมีปัญหาเรื่องการเงิน1คือมีเงินน้อยเกินไป
ครับ
กับ2คือมีเงินมากเกินไป
อืม
ฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็การที่วันนี้ เราตั้งใจแล้วก็วางแผนการเงินให้กับตัวเองเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่เราคนเดียวนะที่ได้ผลกระทบในเชิงบวก
อืม ครับ
แต่มันจะส่งกระทบกับใครหลายๆคนในรอบตัวเราแล้วก็สังคมด้วยยกตัวอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าวันนี้เราเป็นคนให้ความสำคัญเรื่องการเงินวันนี้เราไม่เป็นหนี้เท่ากับว่าคนรอบข้างเราไม่เดือดร้อน
อืม ครับ ครับ อืม
ถ้าวันนี้เราวางแผนการเงินมีสวัสดิการที่ดีนั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องไป
ครับ
พึ่งงบประมาณในส่วนของรัฐภาษีเราก็จะได้ไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์หรือถ้าวันนี้เราวางแผนเกษียณนั่นหมายความว่าเราก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ลำบากลูกหลานฉะนั้นก็คือเป็นคำที่เราใช้ตลอดเลยนะก็คือเพียงหนึ่งชีวิตวางแผนการเงินก็จะมีอีกหลายชีวิตที่เปลี่ยนแปลง
อืมอืม ครับ อาฮะ ครับ อืม
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้กับทุกคนได้วางแผนการเงิน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับคนที่เราทำในอาชีพนี้
ครับ
เขาเรียกว่าในอาชีพของการเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีแรงเสียดทานเยอะความหมายก็คือว่ามันมีทั้งคนที่เข้าใจและก็มีทั้งคนที่ไม่เข้าใจ
อืม ครับ อืม
แต่งานที่เราทำให้เรารู้ไว้เลยว่ามันมีใครอีกมากเลยนะที่รอเราอยู่แล้วมันก็เป็นงานที่มีคุณค่าจริงๆฉะนั้นก็ขอให้เราแบบมีความตั้งใจดีอดทนกับมันเนาะแล้วก็
ครับ อืม อืม
ทำมันทุกวันเหมือนบางอย่างเหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้เนาะ
ครับ
บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันจะโตเร็วหรือมันจะโตช้า
อืม ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้คนที่เราคุยกับเราเนี่ยเขาจะวางแผนการเงินกับเราได้เลยไหมอาจจะวางแผนตอนนั้นเลยหรืออาจจะต้องใช้เวลาหลายปีก่อนจะวางแผนกับเราแต่สิ่งที่มันสำคัญคือวันนี้เรายังปลูกต้นไม้ทุกวันไหม
อืม ครับ อื
มันก็เหมือนกับการที่วันนี้เราทำงานแล้วเรายังได้ออกไปเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนในทุกๆวันหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานอยู่ในวงการนี้ในอาชีพนี้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าทั้งกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยค่ะ
ม ครับ ครับ อืม ครับ อืมโอเคครับก็ พอได้พลังนะพี่นะ
เออได้ไหม <laughs> ได้ไหมเออ
<laughs> ผมเนี่ยได้แล้วเนี่ย นะฮะ ก็ รู้สึก ซันจะบอกไงดีครับ มันเป็นคำของพี่คนหนึ่งที่แบบมีประสบการณ์เอ้ยเราหมายถึงประสบการณ์นะพี่นะ
อ่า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 
รอบหน้าฉันไม่มาให้แกแล้วนะฮะ
อืม
คือซันอะรู้สึกว่าทุกคำที่พี่บอกอะมัน มี ความรู้สึกที่แบบ มันเป็นประโยชน์จริงๆที่พี่ได้เจอจริงๆจากการทำงานนะครับซันเลยรู้สึกว่าก็ชื่นชมพี่แบบ มากๆคนหนึ่งที่แบบได้สร้างผลกระทบเนาะแล้วก็ สุดท้ายครับเราต้องมองกล้องเราก็ต้องโบกมือบ๊ายบาย
อ๋อโอเค
นิดนึงฮะ
<laughs> โอเคต้องมีจังหวะพร้อมกันป่ะ3
ครับ
4แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อ่าได้ครับผม3 4 โบกมือบ๊ายบาย
<laughs> 3 4 3 4 บายมือบ๊ายบายนะโอเค
ครับผม
นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ3 4ค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ ครับขอบคุณครับ